เมืองท่าค้าขายที่เจริญรุ่งเรือง สร้างขึ้นในยุคอิทธิพลขอม บริเวณอีสานตอนกลาง จนมีเส้นทางการค้าขายเข้าสู่เมืองกว่า100ประตู น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเมืองนี้คือ สาเกตนคร หรือเมืองร้อยเอ็ด ปัจจุบันจังหวัดร้อยเอ็ดเจริญรุดหน้ามาก กลายเป็นเมืองที่มีความพร้อมในด้านการท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ มาสัมผัสประสบการณ์ที่ครบรสทุกรูปแบบอันเป็นที่มาของร้อยเอ็ดพันอวด สิ่งที่จะนำมาอวดคือภูมิทั้ง 5 ที่ผู้คนต้องหลงไหล เสน่ห์แห่งเมืองเกินร้อยแห่งนี้ เริ่มต้นกับเรื่องที่อยากอวดเชิงประวัติศาสตร์ ร้อยเอ็ดมีแหล่งโบราณสถานและโบราณคดีให้ได้ชม เช่น แหล่งโบราณคดีบ้านเมืองบัว อำเภอเกษตรวิสัย อายุประมาณ 1,800 ถึง 2,500 ปี และยังมีสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่สร้างขึ้นในยุคอาณาจักรขอมโบราณ เช่น ศาลาอโรคยาสถานที่เรียกว่ากู่กระจายอยู่ทั่วไป ได้แก่ กู่พระโกนา อำเภอสุวรรณภูมิ กู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย กู่คันธนาม ในเขตอำเภอโพนทราย และยังมีอีกมากมายที่เมืองร้อยกู่แห่งนี้ อีกหนึ่งความยิ่งใหญ่ที่ภูมิใจนำเสนอคือ หอโหวต หอชมเมืองสูง 101 เมตร เทียบเท่าตึกสูง 35 ชั้น รูปทรงโหวต เครื่องดนตรีพื้นบ้านหนึ่งเดียวในโลก ทัศนียภาพสวยงามของเมืองร้อยเอ็ด สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ และบึงพลาญชัยที่สง่างาม สายบุญไม่ควรพลาด วัดผาน้ำทิพย์ที่มีพระมหาเจดีย์ชัยมงคล อันวิจิตรงดงาม ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีทั้งหมด 6 ชั้น เป็นศิลปกรรมร่วมสมัย ระหว่างภาคกลางและภาคอีสาน เมื่อโหวตเป็นสัญลักษณ์ของเมือง คงต้องกล่าวถึงครูทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ชาวอำเภอหนองพอก ผู้นำเอาเครื่องดนตรีเด็กเล่นมาประยุกต์และเชิดชู จนกลายเป็นเครื่องดนตรีชั้นนำของอีสาน
โหวดเดิมทีเป็นเครื่องละเล่นของคนอีสาน ได้ถูกพัฒนามาเป็นเครื่องดนตรี และเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
ความเลื่องลือในเรื่องผ้าไหมลายสาเกต ซึ่งเป็นชื่อเดิมของเมือง พัฒนามาจากภูมิปัญญา การรวมผ้ามัดหมี่พื้นบ้าน 5 ลาย มาทอต่อกันในผืนเดียว และได้ประกาศชื่อลายสาเกต เป็นผ้าเอกลักษณ์ ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อปีพุทธศักราช 2544
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดคัดมาอวด ให้เห็นถึงเสน่ห์ในการเดินทางมาของทุกท่าน ขอให้มั่นใจในความสุขที่คุ้มค่ามาร้อยเอ็ดพันอวด